ยินดีต้อนรับชาว Skibidi Toilet กลับมาสู่บทวิเคราะห์ของเราอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยช่อง BosChoo ได้นำรูปภาพ spoil จากคุณบูมนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการโพสต์ลงบน Instagram ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเพียงแค่รูปภาพเดียวเท่านั้น แต่อีก สอง รูปเนี่ยผมได้ทำการไปรวบรวมมาจากช่อง Elite Cameraman ซึ่งเป็นช่องสำหรับการวิเคราะห์ Skibidi Toilet สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน หรือกดติดตามก็สามารถทำได้เพื่อที่พวกคุณเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปจากช่อง BosChoo เอาละครับ เนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าค่อนข้างที่จะคาดเดายากนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ spoil ทั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม รูปภาพนะครับในแต่ละรูปภาพเนี่ยไม่สามารถบ่งบอกอะไรได้อย่างชัดเจนเลย ดังนั้นนะครับสำหรับคลิปบทวิเคราะห์ spoil ในวันนี้นะครับนอกจากจะเป็นบทวิเคราะห์ของผมแล้วเนี่ยส่วนตัวผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรูปภาพทั้ง สาม รูปภาพนี้บ้างนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปได้ทั้ง สาม รูปภาพเลยนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยจะวิเคราะห์ภาพที่ หนึ่ง เพื่อนๆก็พิมพ์เลขหนึ่งหรือว่าถ้าอยากวิเคราะห์ทั้ง สาม ภาพนะครับก็สามารถพิมพ์ หนึ่ง สอง สาม ในคอมเมนต์เดียวได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคอมเมนต์ของใครที่วิเคราะห์ข้อมูลแบบมีความเป็นไปได้มากที่สุด และคอมเมนต์ไหนจะมีจำนวนไลค์มากที่สุดเดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากที่จะวิเคราะห์ก่อนที่จะเป็นคิวของทั้ง สาม รูปภาพนี้นะครับสิ่งนั้นเนี่ยก็คือช่วงวันและเวลาที่ episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่ สอง นั้นจะถูกอัปโหลดให้พวกเราได้รับชมกันแน่นอนครับว่าหลังจากที่ spoil เนี่ยถูกอัปโหลดให้พวกเรานั้นได้วิเคราะห์กันเรียบร้อยแล้ว มันก็ไม่น่าเกิน หนึ่ง สัปดาห์อยู่แล้วที่คลิปวิดีโอ episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่ สอง นั้นจะถูกอัปโหลดตามมา แต่เพื่อนๆจำได้ไหมครับในไลฟ์ที่ผมเคยบอกว่าคุณบูมเนี่ยเคยตั้งโพลเอาไว้ให้ทุกคนได้ลองโหวตกัน ว่าเพื่อนๆนั้นชอบการอัปโหลดแบบไหนมากกว่า ระหว่างอัปโหลดหลายๆ part ให้พวกเราเนี่ยได้รับชมไวๆหรือว่าอาจจะอัพช้าหน่อยแต่ว่าเป็น full version ไปเลย ในส่วนนี้เพื่อนๆคิดยังไงครับก็ลองคอมเมนต์กันได้นะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าอัปโหลดไวๆนะครับแตกเป็นหลายๆ part น่าจะดีกว่า อย่างที่บอกไปครับว่ายิ่งคอนเทนต์เยอะเนี่ยคนดูก็จะจับประเด็นได้ยากนะครับแล้วก็จะงงด้วย ดังนั้นนะครับยิ่งคอนเทนต์น้อยเท่าไหร่เราจะยิ่งจับประเด็นได้ดี แล้วเราก็จะวิเคราะห์ได้ถูกจุด ส่วนสาเหตุที่ผมเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าผลโหวตของโพลนี้นั้นโหวตให้คลิปลงถี่ขึ้น โดยมีจำนวน part มากขึ้นเป็นฝ่ายชนะ ผมก็เลยคิดว่าในช่วงนี้นะครับการอัปโหลดคลิปของ episode ต่างๆเนี่ยน่าจะไวขึ้นตามที่คุณบูมเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากให้มันไวขึ้นในบทสัมภาษณ์เก่าๆ แล้วสำหรับผมแล้วนะครับน่าจะไม่เกินวันพฤหัสนี้เราก็คงได้รับชม Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่ สอง กันอย่างแน่นอน เอาละครับวิเคราะห์วันลงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์รูปภาพทั้ง สาม รูปภาพกันดีกว่านะครับซึ่งทั้ง สาม รูปภาพนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่ามันคือรูปภาพของอะไรนะครับรูปภาพแรกเนี่ยเป็นรูปภาพที่ตัวละครหลักๆนะครับเป็น ที วี Man หรือว่าเป็น normal ที วี Man นี่แหละ ตัวที่สองนะครับเป็น normal camera man ที่ได้รับการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนรูปที่สามเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นแกนพลังงานของตัวละครไททันตัวไหนสักตัวหนึ่งหรือไม่นะครับก็เป็นอาวุธที่พวกเราเนี่ยน่าจะยังไม่เคยเห็นแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือรูปภาพรูปที่สามนี่เลยครับแต่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้วิเคราะห์เป็นรูปสุดท้ายแทนเอาละครับเราไปเริ่มวิเคราะห์กันที่รูปภาพแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือรูปภาพของ Normal ที วี Man ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่หายไปนานแบบนานมากๆนะครับจริงๆแล้วเราอาจจะเคยเห็นเขาใน episode ต่างๆอยู่แล้วแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่า Normal ที วี Man เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าสมมุติว่าจะออกมาเด่นนะครับก็จะเด่นจริงๆอย่างเช่น episode ที่ ห้าสิบหก ก็ได้นะครับที่ Titan Speaker Man เนี่ยยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับในฉากนั้นเนี่ย Normal ที วี Man ก็ค่อนข้างที่จะเด่นเหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมี episode ไหนแล้วนะครับที่ Normal ที วี Man นั้นจะเป็นตัวละครเด่นๆแต่สำหรับรูปภาพนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า Normal ที วี Man เนี่ยกลับมาเป็นตัวละครที่น่าจะโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยบทวิเคราะห์นี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันว่า Normal ที วี Man นั้นจะปรากฏตัวออกมาทำอะไรใน episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่ สอง กันแน่โดยส่วนตัวแล้วนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวละครตัวหลักเนี่ยน่าจะเป็น Normal ที วี Man เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังก่อนละกันนะครับว่าสถานที่ที่พวกเขาอยู่เนี่ยคืออะไรแน่นอนว่าสถานที่เนี่ยผมคาดเดานะครับว่าน่าจะเป็นสถานที่เดียวกันกับเหตุการณ์ใน episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่หนึ่งนะครับเพราะว่าในช่วง episode part ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีการระเบิดของสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วก็ดูจะเหมือนเป็นสถานที่ที่อยู่ภายนอกอาคารดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า Skibidi Toilet Episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่สองเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่เดิมนะครับแล้วก็รายละเอียดรอบข้างเนี่ยก็จะมีเป็นตัวละครอย่าง Normal Camera Man นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเหมือนจะเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้รับการอัปเกรดแล้วก็ดูเหมือนเขาเนี่ยน่าจะถูกโจมตีมานะครับแต่เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเปลวไฟที่อยู่ด้านหน้าของเขาก็ได้แต่ดูๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรนะครับดังนั้นผมก็คิดว่าเขาน่าจะถูกโจมตีมาหรือไม่ก็เขาเจอปัญหามาอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ทั้งสองตัวละครนี้นะครับเหมือนกันก็คือเขามองไปที่ใครสักคนหนึ่งซึ่งก็น่าจะยืนอยู่ด้านหน้าพวกเขานั่นเองโดยท่าทางของ Normal ที วี Man ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการชูนิ้วชี้ขึ้นมาด้านหน้าซึ่งการทำท่านี้นะครับจริงๆแล้วมันบ่งบอกได้สองแบบด้วยกันอย่างแรกก็คือนะครับ Normal ที วี Man เนี่ยกำลังชี้ไปที่ตัวละครไหนสักตัวหนึ่งอยู่ซึ่งก็เป็นไปได้ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไททันจากฝ่าย The Alliance หรือว่าจะเป็นไททันจากฝ่าย Skibidi Toilet อย่าง G Titan ก็เป็นได้รวมถึงตัวละครจากฝ่าย Astro นะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่า Normal ที วี Man ตัวนี้เนี่ยน่าจะกำลังชี้พวกมันอยู่และไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับตัวละครตัวนั้นน่าจะต้องสำคัญพอสมควรสำคัญพอที่ Normal ที วี Man เนี่ยจะหันกลับไปมองแล้วก็ชี้ไปยังตัวละครตัวนั้นแต่อีกความเป็นไปได้หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือ Normal ที วี Man ตัวนี้เนี่ย อาจจะทำท่าชูนิ้วชี้ขึ้นมา เพื่อที่จะห้ามตัวละครไหนสักตัวหนึ่งไม่ให้ทำสิ่งที่พวกมันเนี่ยกำลังจะทำซึ่งการกระทำนี้นะครับเราก็น่าจะเคยเห็นมาแล้วในตัวละครขนาดไททันอย่าง Titan Cameraman ที่ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเพื่อที่จะห้ามตัวละครไหนสักตัวหนึ่ง ดังนั้นนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันที่ normal ที วี Man ตัวนี้เนี่ยเพิ่งจะปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็ห้ามตัวละครไหนสักตัวหนึ่งที่กำลังจะจัดการกับ normal camera man ตัวด้านหลัง และนั่นก็จะทำให้ฉากนี้นะครับ normal ที วี Man เนี่ยเป็นตัวละครที่โดดเด่นแล้วก็เท่มากๆเลย ในส่วนนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไง เพื่อนๆอยากเห็นเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นมากกว่ากัน ระหว่างการปรากฏตัวขึ้นมาของ normal ที วี Man เพื่อที่จะปกป้อง normal camera man หรือว่า normal ที วี Man นั้นกำลังชี้ไปที่ตัวละครไหนสักตัวหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นด้านหน้าของพวกเขา และตัวละครนั้นจะต้องเป็นตัวละครที่เจ๋งหรือว่าแข็งแกร่งมากๆ ลองคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็จบบทวิเคราะห์สำหรับรูปแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปแล้วกัน เดี๋ยวเราไปกันที่รูปภาพรูปต่อไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับรูปภาพรูปต่อไปนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วรายละเอียดของมันนะครับมีเยอะพอสมควรเลย แต่ถ้าหากเราไม่มองรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นเพียงแค่ normal camera man ที่ได้รับการอัปเกรดมานะครับตัวเดียวเท่านั้นกำลังถือปืนอยู่ ส่วนด้านหลังของเขานะครับก็จะมี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ถูกกำจัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง Skibidi Toilet ตัวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครจากฝ่าย Skibidi Toilet เฉยๆ แต่บอกเลยครับว่ารูปนี้เนี่ยมีสิ่งที่ซ่อนไว้ถึง สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยนะครับก็คือเก้าอี้ที่พวกเราเนี่ยน่าจะเคยเห็นไปแล้วในทั้ง spoil แล้วก็เก้าอี้ที่ปรากฏให้เราเห็นใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า รวมถึง episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่ หนึ่ง ด้วยนะครับ จากเหตุการณ์ spoil ใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เหตุการณ์จริงใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า รวมถึง เจ็ดสิบหก นะครับ เราจะเห็นว่าเก้าอี้เนี่ยมีส่วนสำคัญแล้วก็ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นบ่อยมากๆนะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นใน spoil นี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับสำหรับผมเนี่ยความลับเกี่ยวกับเก้าอี้นี้น่าจะกำลังค่อยๆเผยความจริงออกมาให้พวกเราได้รับชม แล้วก็ได้รับรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเก้าอี้นี้เกี่ยวข้องกับตัวละครฝ่ายไหนกันแน่ จะเป็นตัวละครฝ่ายใหม่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันมีความลับที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นเกี่ยวกับเก้าอี้พวกนี้ นอกเหนือจากรูปภาพเก้าอี้ที่พวกเราเนี่ยเห็นกันมาอย่างบ่อยแล้วนะครับ มีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่จริงๆแล้วก็มองออกไม่ยากนะครับ นั่นก็คือมีข้อความนะครับถูกเขียนเอาไว้ที่มุมขวาล่าง ซึ่งเป็นข้อความที่ถูกเขียนกลับด้านเอาไว้นะครับ โดยเมื่อเราเนี่ยลองแกะข้อความนี้ดีๆนะครับ เอามากลับด้านดู เราก็จะได้ข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า fodder ซึ่งไอ้คำว่า fodder นี้นะครับ มันแปลว่ากองฟาง แต่นอกจากกองฟางธรรมดาแล้วเนี่ย มันน่าจะหมายถึงกองฟางที่เอาไว้เลี้ยงสัตว์ด้วย ดังนั้นนะครับคำว่า fodder สำหรับผมเนี่ย เมื่อรวมกับตัวละครที่โดดเด่นที่สุดในรูปอย่าง normal camera man แล้ว ผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับที่ normal camera man ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวล่อ และน่าจะได้เป็นเหยื่อให้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็มีโอกาสมากๆเลยนะครับที่ตัวละครตัวนี้จะถูกกำจัดใน episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่ สอง แต่ถ้าหากข้อความอย่าง fodder เนี่ยไม่ได้ถูกเขียนให้กับตัวละคร normal camera man ล่ะ เป็นไปได้ไหม ว่ามันจะถูกเขียนให้กับตัวละครที่หมดสติอยู่ด้านหลังอย่างพวก Skibidi Toilet และรูปภาพนี้จะกลายเป็นรูปภาพที่เปลี่ยนแปลงความคิดของเราเกี่ยวกับซีรีส์ Skibidi Toilet ไปตลอดกาลนั่นก็คือพวก Skibidi Toilet นั้นอาจจะถูกสร้างมาเพื่อเป็นเหยื่อเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงใครสักคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพวก Astro หรือแม้กระทั่ง The Alliance ก็ตามในส่วนของการวิเคราะห์นี้นะครับน่าจะอีกหลาย episode เลยกว่าเราเนี่ยจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปนั้นมันถูกต้องหรือเปล่าดังนั้นก็เก็บข้อมูลนี้เอาไว้ขำๆก็ได้นะครับและสักวันหนึ่งถ้ามันเป็นจริงหรือว่ามีอะไรใกล้เคียงเนี่ยเราค่อยเอามาพูดกันก็ได้และนี่ก็คือบทวิเคราะห์สำหรับรูปภาพรูปที่สองนะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่านอกจากที่เราจะเห็นข้อมูลอะไรง่ายๆมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจและถูกซ่อนเอาไว้อีกบ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่รูปภาพรูปสุดท้ายนะครับหรือว่ารูปภาพรูปที่สามกันดีกว่าว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างโดยรูปภาพรูปที่สามนะครับน่าจะเป็นรูปภาพที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญสุดๆแล้วสำหรับการ spoil ครั้งนี้นะครับรูปภาพนี้เนี่ยเป็นรูปภาพของอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าเทคโนโลยีหรือว่ากลไกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นทรงกลมนะครับแล้วก็มีขาอะไรสักอย่างหนึ่งเกาะเกาะอยู่ด้านข้างโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น core หรือว่าแกนพลังงานสำหรับตัวละครไททันสักตัวหนึ่งซึ่งผมเนี่ยนึกได้ถึงสามตัวละครเลยนะครับอย่างแรกเลยละกันที่ผมคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นิดหนึ่งนั่นก็คือแกนพลังงานของตัวละครฝ่าย Astro นะครับซึ่งเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นตัวละคร Astro Titan ปรากฏตัวขึ้นมาให้เราเห็นและถ้ามันปรากฏให้เราเห็นไวขนาดนี้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เรื่องราวความเสียหายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ยน่าจะรุนแรงขึ้นและทำให้ตัวละครฝ่าย The Alliance นั้นเสียเปรียบให้กับพวก Astro มากยิ่งขึ้นแต่โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้น้อยหน่อยสำหรับทฤษฎีนี้เพราะว่าสิ่งที่มีความเป็นไปได้อย่างต่อไปนะครับก็คือแกนพลังงานนี้เป็นแกนพลังงานของ G Titan โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า G-Man นั้นหายตัวไปนานพอสมควรแล้วนะครับไม่ได้ปรากฏมาให้พวกเราเห็นนานแล้วแล้วยิ่งฉากนี้นะครับที่เรากำลังมองแกนพลังงานนี้อยู่เนี่ยมันดูเป็นฉากที่แกนพลังงานนั้นโดดเด่นมากๆหรือเอาง่ายๆนะครับมันน่าจะเป็นฉากที่เท่มากๆเลยซึ่งความเท่ระดับนี้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้มากเลยว่าน่าจะเป็นความเท่ที่เกิดจากการแปลงร่างหรือว่าการอัปเกรดของตัวละครที่เราไม่เคยเห็นการอัปเกรดมาก่อนอย่าง G-Man ซึ่งที่บอกว่าไม่เคยอัปเกรดมาก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่เคยได้รับการอัปเกรดจริงๆนะครับแต่หมายถึงเราเนี่ยไม่ได้เห็นฉากการอัปเกรดของ G-Man มาก่อนเลยจะเห็นก็แต่ฉากซ่อมแซมอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าจะให้ผมเดานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น G-Man อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าไททัน G-Man นั้นน่าจะมีโอกาสปรากฏตัวแล้วก็คอนี้นะครับน่าจะเป็นคอของไททัน G-Man ก็เพราะใน episode ที่ เจ็ดสิบสี่นะครับเราจะเห็นว่า ที วี Daddy นั้นได้มีโอกาสมองไปที่แปลนไททันซึ่งแปลนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีคอหรือว่าแกนพลังงานอยู่และผมก็คิดว่าคอหรือว่าแกนพลังงานนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้าย กับที่เราเห็นอยู่ในรูปภาพ spoil นี้สำหรับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆคิดว่ามีโอกาสมากแค่ไหนครับที่ core นี้หรือว่าแกนพลังงานนี้จะเป็นของ G Titan หรือว่า G-Man ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับอีกความเป็นไปได้หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนั่นก็คือแกนพลังงานนี้นะครับน่าจะเป็นแกนพลังงานของตัวละครอย่าง Titan Speakerman อาจจะเป็นด้วยเรื่องของสีนะครับที่เราเนี่ยเห็นว่ามันเป็นสีแดงสดซึ่งเป็นสีเดียวกับ Titan Speakerman เลย นอกเหนือจากนั้นนะครับ Titan Speakerman เนี่ยก็เพิ่งที่จะเสียใจกับการสูญเสียเพื่อนของเขามาไม่นาน ซึ่งผมคิดว่าช่วงเวลาเพียงสอง episode เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับที่ Titan Speakerman นั้นจะได้รับการอัปเกรด และส่วนตัวเนี่ยผมก็หวังว่าให้เป็น Titan Speakerman ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากที่จะเห็น Titan Speakerman ได้รับการอัปเกรดแบบโหดจัดจัดเต็ม เหมือนที่ผมเนี่ยคาดหวังว่าจะได้เห็นมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบทวิเคราะห์รูปภาพ spoil ที่มาจาก Instagram ของคุณบูม ซึ่งทั้ง สาม รูปภาพนี้นะครับ ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ดีๆเนี่ยผมคิดว่าข้อมูลนี้มันสำคัญมากๆเลย และโดยส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าใน episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่ สอง นั้นจะต้องมีข้อมูลอะไรเด็ดๆ ปรากฏออกมาให้เราเห็นอย่างแน่นอนยังไงสำหรับเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับรูปภาพทั้ง สาม รูปภาพนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะครับบทวิเคราะห์ภาพ spoil Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่ สอง และผม BosChoo จะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ